สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายฮาราโรจิตซื่ออายุ เก้า ขวบ คลิปนี้บันทึกไว้วันที่ ห้า มิถุนายน พศ สองห้าห้าเก้า วันนี้ผมจะมาอธิบายสูตรเลขยกกำลังที่ที่มีฐานเท่ากันแต่มีเขาเรียกอะไรเลขชี้กำลังไม่เท่ากันนะ คือ y ยกกำลังศูนย์บวก y ยกกำลังหนึ่งบวก y ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสามบวกไปเรื่อยๆจนถึง y ยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ y ยกกำลัง n บวกหนึ่งลบด้วยหนึ่งหารด้วย y ลบหนึ่งเช่น เก้ายกกำลังศูนย์บวกเก้ายกกำลังหนึ่งบวกเก้ายกกำลังสองบวกเก้ายกกำลังสามถ้าสมมติว่าคิดธรรมดาเนี่ยมันก็จะได้เป็นหนึ่งบวกเก้าบวกแปดสิบเอ็ดบวกเจ็ดร้อยยี่สิบเก้ามีค่าเท่ากับแปดร้อยยี่สิบถ้าสมมติว่าคิดใช้สูตรนะมันก็จะเป็นเก้ายกกำลังสามเพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็นสามแล้วก็เอามาบวกด้วยหนึ่งเก้ายกกำลังสามบวกหนึ่งแล้วก็ลบด้วยหนึ่งหารด้วยเก้าลบหนึ่งเก้ายกกำลังสามบวกหนึ่งคือเก้ายกกำลังสี่ลบด้วยหนึ่งหารแปดเก้าลบหนึ่งได้แปดนะแล้วก็เก้ายกกำลังสี่ได้หกพันหกร้อยหกสิบเอ็ดลบหนึ่งหารแปดก็คือหกพันหกร้อยหกสิบหารแปดเท่ากับแปดร้อยยี่สิบอันนี้ตรงกันครับถูกนะตัวอย่างต่อไปครับเจ็ดยกกำลังศูนย์บวกเจ็ดยกกำลังหนึ่งบวกเจ็ดยกกำลังสองบวกเจ็ดยกกำลังสามถ้าสมมติคิดธรรมดามันก็จะเป็นหนึ่งบวกเจ็ดบวกสี่สิบเก้าบวกสามร้อยสี่สิบสามได้สี่ร้อยครับถ้าสมมติว่าคิดใช้สูตรนี้ก็จะเป็นเจ็ดยกกำลังสามบวกหนึ่งลบด้วยหนึ่งหารด้วยเจ็ดลบหนึ่งเจ็ดยกกำลังสามบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดยกกำลังสี่ก็คือสองพันสี่ร้อยเอ็ดนะสองพันสี่ร้อยเอ็ดลบด้วยหนึ่งหารด้วยหกนะก็เป็นสองพันสี่ร้อยหารด้วยหกเท่ากับสี่ร้อยครับเอาต่อไปครับสองยกกำลังศูนย์บวกสองยกกำลังหนึ่งบวกสองยกกำลังสองบวกสองยกกำลังสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงสองยกกำลังสิบเอ็ดถ้าคิดธรรมดานี่มันก็จะได้สี่พันเก้าสิบห้าถ้าสมมติคิดใช้สูตรก็จะเป็นสองยกกำลังสิบสองลบด้วยหนึ่งหารด้วยสองลบหนึ่งก็เป็นสี่พันเก้าสิบหกลบด้วยหนึ่งเท่ากับสี่พันเก้าสิบห้าครับ